สมเด็จนี้ดูง่ายดีนะ แต่สภาพเหลือแค่นี้ อันนี้คือปิดประตูเก ยังนึกพิมพ์ไม่ออกเลยว่าพิมพ์อะไรครับ ถ้าแบบว่าท็อปสุดก็คือเกศทองคำ ใครที่เล่นพระมาระดับ20 ปีอะ ต้องรู้ว่า นะ เมฆพัดกีบบัวเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาคือสุดๆถาดนี้ ไปไงมาไงมีกุมารดุลกด้วย นะครับถาดนี้ไปไงมาไงมีโอ้ยเฮ้ย เหรียญพ่อม่วงวัดโบสถ์มหาราช ดูดิ เหรียญพ่อม่วงวัดโบสถ์มหาราชซื้อมา40,000อยู่เนี่ยอย่าดูเลยครับฤาษีผู้อ่องเดี๋ยวดูแล้วผมใจอ่อน นะครับเหรียญ เฮ้ยนี่เหรียญพ่อเพชร นี่เกือบจะเอากล่องนี้ปิดเหมาแล้วเชื่อไหม จริงๆผมเห็นกล่องนี้ผมเกือบจะเอามาปิดเหมาแล้วผมจะบอกให้ เหรียญหลวงพ่อวัดเขาตะเข้า นะเหรียญหล่อนะ คุณพ่อวัดเขาเนี่ย พ่อผางขวัญถุงเอา 2,000 พ่อขวางขวัญถุงเนื้ออัปปาก้าเอา 2,000 นะครับ นี่ 2,000 บาทครับถ้าพ่อผางแขวนแล้วรวยแล้วเหรียญที่เป็นเหรียญขวัญถุงพ่อผางเนี่ย ถ้าใช้ได้ก็ต้องรวยครับ เต่ารุ่นสุดท้ายปูหลิว เอา1,000 เดียว
ปิด2,000ครับพี่เหมา
2,000พี่เหมา แขวนนะครับรวยได้จริง นี่ ปู่ดุลเนื้อนวะปี26ปู่ดุลเนื้อนวะอยู่ในเนี้ย
ปิด1,000ครับพี่ฟุ้ง
1,000พี่ฟุ้งปิดอะไรครับ เต่ารุ่นสุดท้ายปูหลิว อ่ะชุดโอ้อันนี้เหรียญหล่อเก่าทรงเครื่อง หลังยัน ครับ ลงยันจอจานนี่พ่อแจวัดโพเฉลิมรักหรือเปล่า พ่อผางไปแล้วครับ อ๋อพ่อผางเหรียญนี้ชนลประทานสร้างมั้ย เนี่ยข้างล่างยังมีชอทอชนลประทานเนี่ย คือรุ่นแบบเนี้ยทันหลวงพ่อแน่ๆปี16มีเลิกเสาห้าด้วยเนื้อปากก้าเอา 2,500 2,500 บาทครับ นี่ เอาปากกาชุบนิกเกิลปี16รุ่นนี้เล่นง่ายนะให้สึกแค่ไหนอะ ตัวชอทอก็ต้องยังอยู่ ปูหลิวไปแล้วครับ เหรียญพ่อเพชร นะครับอ้าว พี่กวินทา กวินตา อันนี้เหรียญพ่อโต นี่ วัดคลองเตยปี74ใช่ไหมครับขอเต่าปูหลิวอีกจะหาที่ไหนให้ล่ะครับพี่ธีรพงศ์ ปูดุล เนื้อนวะ ปี26นี่ เนื้อนวะนะใบโพปูดุล เอา 4,500 4,500 บาท <laughs> ทำไมคนรอกันเยอะจังครับ อ้าวนี่ หลวงปู่ทิม องค์นี้ เอา 7,000 นะครับเอา 7,000 บาท นี่องค์เป็นหมื่นๆ ต่อโค้ดวปวัดป่าประดูเนี่ย ครับ นี่ก็อันนี้คือปู่ทิมวัดละหาไร่เสก เขามาเล่นเป็นของปู่ทิมเสกก็ปู่ทิมเสกอยู่แล้วครับวัดปากประดูนี่คือ25พระพุทธศตวรรษที่แพงที่สุดก็คือว่าต่อโค้ดวป แม่ เฮ้ยเอาอยากได้เท่าไหร่ไหนส่วนราคามาสิ ก็กะจะนะครับทำฐานตั้งให้ท่านให้ดี เนื้อเดียวกับท่ากระดานศรีสวัสดิ์นะครับ เนี่ยแล้วหน้าท่านอ่ะก็หน้าเดียวกับท่ากระดานศรีสวัสดิ์นะ แล้วพิมพ์ท่านเนี่ยพิมพ์เดียวกับภาพวาดสีน้ำมันเลยนะ พระมหาสิทธาผู้อ่อง เห็นไหมชั้นข้างใต้ที่เทก็เหมือนกับลาวาของพระท่ากระดานที่เป็นชั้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 น ครับ ขณะที่ผมจับอยู่อ่ะผมยังรู้สึกว่า เนี่ยเดี๋ยวต้องหาแท่นใส่ให้ท่าน พี่โปรเปอร์ตี้ผมไม่เคยขัดใจพี่ๆเลยนะ ผมขอนึกว่าผมเป็นศิษย์วัดถ้ำขุนแผนประเมินเป็นราคาไม่ได้ครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยห่วงวัตถุมงคลแต่อันเนี้ย เวลาผมหยิบท่านขึ้นมาเวลาเพื่อนถามผมก็ขนลุกทุกครั้ง นี่ เอาไปแขวนกันเลยครับแท้แน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวนี้25 ศตวรรษวัดปากประดูเนี่ย
ผมก็งง เอาเยอะจัง
จริงๆผมว่าผมยังนี่ครับอันนี้คือเราจะเห็นเก๊เยอะมากกว่าแท้ บางคนก็เรียกว่าพระปิดตาอันเนี้ยเจอเก๊เต็มเลยนะ แต่แท้เป็นแบบนี้เนี่ยเนื้อ
ขอชุมนุมเทวดา
ชุมนุมเทวดา เอา โอ้โหพี่เก่งสิทธิ์ปูกวน ไหนใส่ค่านิยมให้ผมหน่อยหาองค์ที่สองไม่เจอหรอกครับ
กันครับ
มีอันนี้ดูก็ดูซุ้มกอได้อะเนื้อเดียวกับซุ้มกอครับ
กัน ขอพ่อเงินมะปรางเหลืองเป็นรายการสุดท้ายครับ
อ่ะเดี๋ยวผมประมูลเพราะเงินมาการเหลือการสุดท้ายให้ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ยเนื้อเดียวกับซุ้มกอเลย
ใช่
พร้อมซุ้มกอนั่นแหละ ถูกแพงเราไม่รู้แต่พิมพ์เนี้ยถ้ามีไว้ในบ้าน ผมเอาแช่น้ำเปล่าๆก็เป็นน้ำมนต์ได้ โอ้ย8,000มันจี๊ดไปในหัวใจ มันบ่ได้ เอาได้เลยเอา13,000เอา คือเนื้อเดียวกับพระซุ้มกอครับ
ก็อะไรวะ ที่กำหนด2 บาท 75
แร่มะขามงามจับใจเนี่ยเนื้อเดียวกับซุ้มกอครับ
อืม
นี่คือนะครับ เนี่ยจะลีลาเม็ดขนุนจะถ้ามีอันนี้คุณก็ดูซุ้มกอแท้ๆได้ พุทธคุณไม่แตกต่างแต่ค่านิยมอ่ะเรามาตั้งกันนะ
ปิด13,000ครับพี่
ครับ โอ้เนี่ย มีพระในบ้านเป็นร้อยล้านอ่ะ
เออ
มีแบบนี้ปะล่ะ
พี่เก่ง
แล้วพระแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆตามสนามพระเครื่องครับ
จริงชอบเก็บ
โหถ้าเก็บแบบนี้สบายใจครับ เหรียญยันสามดวงพุทธาลัยพ่อพิน โหพิรัตาครับรักเคารพรักทุกท่านครับนะขอไว้ให้ผมบูชาหน่อยเถอะเชื่อไหมผมขนลุกตลอดนะที่คนถามถึงนะซิวมันเป็นการวัดใจผมว่า ผมจะอยากได้ตังค์หรือผมจะอยากเก็บของท่านแต่ผมบอกเลยผมเก็บของท่านครับ ต้องมีอะไรผูกพันกับวัดถ้ำขุนแผนนะ
จริงเลย
องค์เนี้ยจึงมาอยู่ที่ผม
ชอบฟัง
ทำไมองค์นี้มาอยู่ที่ผมเป็นเรื่องแปลกนะฮะผมถือเป็นเรื่องแปลก
ผมไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเคยเห็น
เอาในประเทศไทยก็ไม่มีใครเคยเห็นนะ
จริงไม่งงมากเลย
เหรียญยันสามดวงพุทธาลัยพ่อพิน
แต่ผมเชื่อต้องมีคน แบบ
นะอ่ะ อันนี้ ใครอยากได้ พรุ่งนี้ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขายังไม่รู้เอาเท่าไหร่เลย งั้นถาดนี้ผมก็จะเหลือเนี่ยครับพระโต เหรียญหล่อหลวงพ่อวัดเขาเนื้อเดียวกับพระเงินบางคลานนะครับ เนี่ยยุคนี้เนื้อเดียวกับพระทาพเนียงแตก เนื้อเดียวกับพระเงินบางคลาน สามดวงเขาเอาผม18,000เขาเอาผม18,000 บาท ถ้าแบบไม่ต่อเขาเลยอ่ะ ผมก็เอาเพื่อนๆ19,000แล้วกัน แต่สิ่งที่จะได้กลับมามากกว่านี้เยอะ19,000 บาทครับ เนี่ยยันดวงพ่อพินครับปี2500 19,000 บาท นี่ฮะ เหรียญที่ทำ นะให้เกิดเหรียญยันดวงทั้งขุนแผนขึ้น นะครับอันนี้ original ต้นตำรับครับปี2500เหรียญนี้ทำให้คุณผ่านอุปสรรคต่างๆได้ อย่างง่ายดาย นะครับเอา 19,000นะครับ ส่วนอันนี้ นี่เหรียญหล่อคุณพ่อวัดเขาเนื้อเดียวกับเงินบางคลาน เนื้อเดียวกันเลย ถ้าบอกว่านี้สร้างปีอะไรอ่ะผมเอาเนี่ย246กว่านู่นนะ เพราะ8กว่าไม่ใช่เนื้อนี้8กว่านี่อย่างอินโดจีนเนี่ยเนื้อไม่ถึงนี้
อืม
นะอย่างเข่าลอยเข่าจมไม่ถึงนี้นี่เนื้อเพราะทาพะเนียงแตกเลย เนื้อเพราะเงินบางคลานเลย
เขากึกเลย
เนี่ยครับ
พี่ทวี
ได้พี่สำหรับพิทวีไม่ใช่ปัญหาเนี่ย เห็นไหมฮะถ้าสวยเป็นแบบนี้ ถ้าถูกแขวนจนสึกดูเขาแขวนใช้ดิ หลังไม่เหลือยันเลย นะ หูปิงเหมือนพ่อเงินบางคานเหมือนพ่อห้องช่องลมอ่ะ นะเหมือนพ่อทาพะเนียงแตกอ่ะ
อืม
อ้าวอันนี้ใครอยากได้ไปใช้เอา 4,000 น่าจะเป็นหลวงพ่อวัดเขาที่เก่าที่สุดด้วยถ้าถามผมนะ พอเห็นเนื้อปุ๊บนี่ ดูพ่อเงินบางคานดูพ่อทาพะเนียงแตกได้เลย
มา
ของพ่อพินน่ะที่เป็นยุคหลังอาจจะเป็นห่วงในตัวแล้วเจาะทะลุ ครับ
มีพุทโธน้อยไหมครับ
เคยมีหมดแล้ว แบ่งปันไปหมดแล้วครับ
ปิด4,000ครับพี่ทวี
พี่ทวีเอาไปทั้งคู่จริงๆราคาหลักพันก็ไม่น่าจะใช่
เก็บโชค
พระแบบนี้อยู่บ้านพี่ทวีมีแต่ร่ำรวยแล้วเป็นพระที่บูชาด้านสุขภาพดีมากนะฮะบูชาด้านสุขภาพดีมากถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายเอาไว้ใต้หมอนหรือแม้กระทั่งแช่น้ำแล้วทำน้ำมนต์ดื่มได้ กุมารพ่อแช่มเห็นเล่นกันจังแบบเนี้ย อันนี้น่าจะปี18นะ อันนี้18ใช่ไหม
09
09
09แม่09
เนี่ย อันนี้09แต่ในสายเขาอาจจะขายเป็นทันราคาหลายหลายหมื่นอันนี้09
อันนี้09
ข้อมูลจากคนขายพระขอบคุณเช่นกันพี่ทวีครับกับข้อมูลจาก คนที่อยู่ที่วัดที่ไม่ได้ขายพระมันต่างกันนะ
09ก็ออกเหรียญประแชมป์
09ก็มีเหรียญใช่ใช่ก็มีเหรียญกงจักรพ่อแช่ม
พิธีใหญ่นะ
ขอเหรียญพ่อแช่มไหมพี่หน่อยวันนี้ อันนี้เด็ด คุกลักองค์นี้เด็ด เด็ดมาก คุกลักแบบนี้นะครับผมบอกเลยเป็นสะพานสูงก็แท้เลย เป็นปู่ยิ้มก็แท้เลย เป็นปู่สุขก็แท้เลย เนี่ยปิดตาเนี่ยผมคุกลักสวัสดีครับพี่ธนรักษ์พี่ธนรักษ์ได้ทำการเก็บพระเป็นเงินออม ไว้เป็นที่เรียบร้อย โหคุกลักองค์นี้นะผมบอกเลยเพื่อนๆ100 กว่าปีที่แล้วทำคุกลักได้ก็มีพ่อแก้วมีปู่สุข มีปู่บุญ25 ศตวรรษ เนี่ยพี่จะซื้อเท่าไหร่พี่ก็ใส่ราคามาวอปอเนี่ย ปู่ทิมเสกวัดปะประดู นะ นี่ อันนี้คือที่สุดแล้วคือสมัยก่อนถ้าใครเล่นพระจะต้องลงหนังสือทุกเล่ม
ใช่
เจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาแล้วแพงต้องเกศทองคำ
ใช่
โจบัญชีนะครับอัครวัตรสายเทียน นี่ ถ้าแบบว่าท็อปสุดก็คือเกศทองคำ พี่ทวีทันไหม พี่ธนรักษ์ทันเปล่าใครที่เล่นพระมาระดับ20 ปีอะ ต้องรู้ว่านะ เมฆพัดกีบบัวเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาคือสุด
อันนี้มันติดกรอบ
สุดยอดจ้าพี่ธนรักษ์นี่ เนี่ย เกศทองคำ เฮ้ยขนลุกเพราะอะไรเพราะสมัยก่อนเป็นพระในฝันของเราเป็นพระในฝันของคนเล่นพระทุกคนแหละอยากได้วัดกัลยา เกศทองคำ นี่ นะครับ สมเด็จองค์นี้เหลือสภาพนี้ก็แท้ดูง่ายนะจ๊ะ เขาแขวนยังไงจนเหลือแค่นี้ไม่หัก ดูง่ายดิ อันนี้คือไม่เก๊แน่นอน
เกิดไม่ทัน ราคาวัดกัลยาครับ
ราคาวัดกัลยา ไม่ใช่ว่าพี่ทวีเกิดทันหรือไม่ทันพี่ทวีถ้าเล่นพระต้องอยู่ในยุคเดียวกันกับถ้า20 กว่าปีที่แล้วนะ วัดกัลยาเนี่ยโอ้โหถ้าเปิดหนังสือพระเก่าเจอทุกเล่ม แล้วต้องเกศทองคำด้วย คนละหน้ากับวัดกลางนะบางคนที่เหมือนกันไม่เหมือนนะครับ คนละพิมพ์ คนละหน้า2470มั้ง ครับพี่ธนรักษ์ ปีที่สร้างอ่ะพอๆกับเมกะพัดปู่บุญน่ะ นะครับปีพอๆกับเมกะพัทปู่บุญนะครับผมว่าจะต่อ6 กว่า 7 2 4 6 กว่า 7 กว่านู่นแหละครับ นะแต่ที่แพงสุดแล้วก็เกศทองคำครับ แล้วก็สุดๆไปเลยก็ต้องเป็น ใช่พี่อริยะสมัยก่อนวัดกัลยาเนี่ยดังนะหายากมีสมเด็จด้วย พอแชมตากล้องหูเดียว ต้องหูเดียวคือไม่มีใบหูข้างนี้
นานๆเจอสักที
ที่ท็อปสุด ผมก็ ถามที่หลังว่าต้องปู่สุกอะครับเพราะเนื้อนี่เป็นที่อื่นมาไม่ได้อะ แขนอย่างนี้ก็ต้องปู่สุกวัดป่าคอมะขามเท่าทีเดียวแล้วครับเนื้อนี้ วัดกัลยาไม่เจอง่ายแล้วครับ นี่กีบบัววัดกัลยาเกตทองคำเอา18,000นะครับเราดูทองสมัยก่อน
เพราะอะไรครับปูสุก ทองคำ
นี่ฮะดูเมกะพัทหยิบมา จบแล้วนะครับ ครับ เป็นพิมพ์ใช่ฮะเป็นพิมพ์เจ้าสัวมีหูในตัว
25 วัด
มี
3,500ได้ไหมครับ
ได้องค์ละ 3,000 ครับ
ปิด 15,000พี่ตุ้ย
พี่ทวีจ๋าขอ 16,000 กำไร 1,000ครับ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าวัดกัลยาเกตทองคำเนี่ยเราไม่เจอกันมาโหเป็น10 ปีนะ
ปัด
โอ้พี่ธารักษ์ให้รับปากให้พี่ทวี 16,000 ไปแล้วครับ
ปี
โอเคแน่นอนครับโอ้พี่ธารักษ์พระมันสับจังหวะกันช่วงนิดเดียวนะที่ผมบอกก่อนคอมเมนต์พี่ธารักษ์จะขึ้นเนี่ยประมาณสักครึ่งวินาทีเฮ้ย นะครับ เนี่ย ครับ ส่วน หลวงพ่อแช่ม วัดตากล้อง ไม่ต้องพูดถึงครับกระไหลทอง 300,000 ฟ้า เนี่ยบล็อกหูเดียว ครับพี่ธนรักษ์ขอบคุณมากๆฮะนี่ เนี่ย เอาว่านะครับพิธีปลุกเสกสำคัญสำคัญของสยามประเทศ ต้องมีพ่อแช่มวัดตากล้องหมด นี่คืออาจารย์หลวงพ่อเต๋อาจารย์หลวงพ่อหนูทุ่งแหลม ครับพี่สมชายกลับถึงบ้านแล้วนะฮะปลอดภัยสุดยอดนะ ถ้า อินโดจีนไม่มีหลวงพ่อแช่ม นครถมจะส่งใครไปเป็นตัวแทนในการปลุกเสก พระเถราจารย์ผู้ที่มีพลังจิต เป็นประธานใหญ่ทดสอบเสกเหล็กจานของท่านเป็นจิ้งเหลนวิ่งให้พระเกจิจับอ่ะแล้วสุดท้ายอาจารย์ทองดีอ่ะองค์สุดท้ายจับได้แล้วเพ่งกระแสจิตกลับมาเป็นเหล็กจานได้เหมือนเดิม เนี่ยวิชานั่งสะกดปืนข้างหลังเป็นหนุมานก็เรียกวิชาหนุมานสะกดทัพ
อืม
ต้องนั่งเสกจนปืนเนี่ยที่ขึ้นนกไว้เนี่ยสับไกเองแล้วยิงไม่ออกเป็นอันว่าเสร็จพิธี ครับราคาปูสุก ราคาปูสุกขอ 40,000 แล้วกันครับ นะขอ 40,000 บาทครับพี่ธีรพงศ์นะ พิมพ์สองหูสวยๆก็ยังต้องมี 40,000 พิมพ์หูเดียวสวยๆ 300,000 สภาพนี้ถือว่าสวย ดูง่ายสบายใจ นะ ราคาที่ให้คือราคาเท่ากับผ้าใหม่ อยากได้เพราะแช่มกันหมดแล้วครับกลัวเก๊ อันนี้แท้ อ่ะ สมเด็จนี้ดูง่ายดีนะ แต่สภาพเหลือแค่นี้ แต่ยังไงก็เป็นเนื้อสมเด็จ มีเนื้อสมเด็จเท่าเมล็ดถั่วเขียวชีวิตคุณก็ไม่ตกต่ำอันนี้คือปิดประตูเก ยังนึกพิมพ์ไม่ออกเลยว่าพิมพ์อะไรครับนะ เขาต้องเลี่ยมอยู่ใน กรอบเงินหรือกรอบทองโบราณที่จับขอบแบบนี้ครับ
สมเด็จสวยจัง
ใช้จนเหลือขนาดนี้ได้ สุดยอดครับ
สมเด็จราคาเก่า
แต่พิมพ์แขนเนี่ยเอาคุยเรื่องสมเด็จเป็นองค์สุดท้ายของวันนี้คุยเรื่องพิมพ์แขนก่อน เพราะวงพิมพ์แขนอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์แขนของพระช่างพิมพ์แขนสมเด็จโตอยู่แล้ว
อืม
เพราะถ้าเป็นปู่ภูแขนกลม ถ้าเป็นปู่นาคแขนเป็นเหลี่ยม ครับ
เนื้อจัดว่าดูง่าย เก่ามาก
พี่เล็กอันนี้ดูง่ายเลยครับ เนี่ยแบบนี้แขวนสบายใจด้วยเพราะเกมมันไม่ทำแน่นอนแบบนี้
ใช่
น่าใช่ครับไม่สวยแต่แท้แน่
นึกว่า
เนี่ยเนื้อตุบตับเลย เอาราคาเนี้ยจากกันไปใครจะได้ไม่ต้องไปเสียเป็นล้านประกันแท้ให้ตลอดชีวิต เห็นไหมเนี่ยวงแขนเนี่ยพิมพ์แขนสมเด็จโตอยู่ตรงนี้เลย เขาต้องเลี่ยมใส่กรอบอะไรใช้สักอย่างจนเหลือแต่แก่นน่ะ โอ้ให้เหลือครึ่งองค์ก็เกินนี้ครับ
เล็กมังกรทอง
แน่นอนครับพี่เล็กแขวนแบบนี้นี่ สบายใจสุดๆแล้วครับ เอาไปส่องเพลินนะองค์เนี้ยผมบอกเลย ส่องเพลินตาสบายใจอ่ะพี่วิสูตรไม่ทันนะ ส่องเพลินตาสบายใจครับ ครับวันนี้ เนี่ยแต่อันเนี้ยน่าใช้ เป็นปิดตาไม่ใช่พิฆเนศนะ เป็นปิดตาแบบนี้คล้ายๆปิดตานคร
นครศรีธรรมราช
ใช่ ไม่เจอนานมากจนจำชื่อไม่ได้ นะครับเดี๋ยวไปหาที่ก่อน นะครับฉะนั้นก่อนจากกันไปกล่องนี้พ่ออุตมะพ่อเงินเต็มเลย ตรงนี้นะ ครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวดูให้ครับพี่เจมส์เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยนะไม่รักผมจะรักใครแล้วรายการสุดท้ายตรงนี้ ผ่านได้ไปแล้วเอาหมดเนี้ยนะ 1,500
พี่สายเขียว
อ่ะโอเคปิดกล่องให้พี่สายเขียวครับวันนี้ พี่เลมอนเจมไม่ทันพี่แซมซุปปี้สวัสดีครับ
1,500
1,500เป็นของพี่สายเขียววันนี้นะจากกันไปด้วยปิดตาองค์นี้เนื้อคลุกลักแจ่มเลย ปิดตาวัดบ้านไผ่โคราชใช่ไหมฮะ
อืม
เห็นปะ โอเคแบบนี้หล่อเก่าๆก็จะเป็นเมืองที่มีเมืองอะไรนะเมืองโบราณอยู่นะครับโอเค เนี่ย ข้าง หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะวันนี้ผมกราบลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีครับ